สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสีรถที่ถูกโฉลกสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์กันนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าท่านใช้รถสีเหลือง ก็เหมาะแก่การ เดินทางไปไหนไกลๆ ไปท่องเที่ยว ไปถิ่นทุรกันดาร ที่ยากลำบาก หรือไปทำการค้าขาย ท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าท่านใช้รถสีชมพู ก็จะทำให้ผู้คนที่รู้สึกเกรงใจต่อท่าน หรือเป็นที่ยำเกรงกับคนทั่วไป ถ้าท่านไปรับตำแหน่ง หรือท่านไปงานแข่งขันต่างๆ ก็ย่อมเป็นผู้เกรงกับผู้ที่พบเห็นแก่ท่าน คนที่เกิดวันอาทิตย์ใช้รถสีเขียว จะทำให้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่น่าสนใจแก่ผู้พบเห็น เหมาะที่ไปงานมงคล งาน ท่องเที่ยว หรือไม่ก็แสวงหาโชคลาภ ต่างๆ คนเกิดวันอาทิตย์ใช้รถสีแดง ก็จะเสริมราศีให้กับท่านดูเด่นขึ้น มีเพื่อนฝูง ที่คอยชื่นชมห้อมล้อมแก่ท่าน ผู้ที่อยู่ใกล้ ก็อยากจะเข้ามาหาท่าน คนเกิดวันอาทิตย์ ใช้รถสีส้ม ก็เหมาะแก่การทำงานหนักๆ งานที่ยากลำบาก งานที่ต้องใช้ความอดทน ใช้ความพยายาม ถ้าท่านใช้รถสีส้ม ท่านก็จะประสบความสำเร็จ คนที่เกิดวันอาทิตย์ใช้รถสีดำ เหมาะแก่การทำงานเกี่ยวกับอาชีพ เช่น ธนาคาร ไฟแนนซ์ งานบริการเกี่ยวกับการเงิน จะทำให้ธุรกิจการงานฐานะการเงินของท่านดีขึ้น คนเกิดวันอาทิตย์ใช้รถสีขาว เหมาะแก่การเดินทางไกล ไปโรงพยาบาลหรือไปเยี่ยมคนป่วย ท่านจะเดินทางปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆได้นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ใช้รถสีเทา เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับราชการ รัฐวิสาหกิจ จะมีผู้ใหญ่และผู้บังคับบัญชาจะให้ความเมตตาให้ความช่วยเหลือแก่ท่าน หรือสนับสนุนให้ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ คนเกิดวันอาทิตย์ สีน้ำเงิน เป็นกาลกินี ห้ามใช้นะครับสำหรับสีนี้ สีฟ้าก็เป็นกาลกินีเช่นกัน คนเกิดวันอาทิตย์ห้ามใช้เช่นกันนะครับ ส่วนสีบรอนซ์เงินบรอนซ์ทองใช้ได้ทุกวันเกิดนะครับ หรือท่านจะนำไปใช้กับสีรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้เช่นกันนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ